างต่อนกลาง
โดยโดยโดย ชนแก้วลงเบิ่งดู ชนดู
โอเค
เออ พูนพี่น้องเอ้ย โอ้ คักขนาดเลย โอ้ป้าโต เป็นไงพ่อ
โอ้ยอารมณ์ดี
อารมณ์ดี
นั่นนี่แหละพ่อแต่เกิดเป็นคน อยู่ดงอยู่ป่าพ่อไม่ได้พ่อแบบนี้
ว้าวเอ็มร้อยนี่ได้
บ่
เจ้าก็ได้
แน่
โอ้ยเนาะ
คือพ่อนี่
กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เบอร์สุขู่สู่คนนะพี่น้องเด้อบ่ว่าสิอยู่ใน และก็ต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บ่เตียงกลับมาทางบ้าน น้องงำพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ให้ เรานอนอยู่โรงพยาบาลพี่น้องเอ้ยตอน แลงๆบ่เตียงก็แล่นมากับทางบ่จันแล้วก็ทีมงานเบิดทุกคู่ทุกคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอันแก่สังกะสีกับผ้าเฮือนมาให้เราพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าใช้รถบ่จันรถบ่เตียงเต็มพี่น้องเอ้ยเครื่องเต็มก็เลยใช้บ่ได้เนาะตอนนี้ก็เอาลงเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยผู้สร้างเพิ่นก็ มาลุมมาตุ้มมากุบมากั้วอยู่พี่น้องเอ้ยอยู่เทิงพุ่นเลยเนาะเพิ่นก็จักเฮ็ดอีสังอันน่ะพี่น้องเอ้ยกินข้าว ทางลุงเฮิมซื้อกับข้าวกับน้ำมาให้เพิ่นกินมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ไปเฮาก็ บ่เตียงสิเอานี่แหละน้ำแล้วก็นมพี่น้องเอ้ยเอ็มดอกเอ็มร้อยไปต้อนสร้างเพิ่นเพราะมันมีทั้งผู้น้อยผู้ใหญ่ผู้น้อยก็กินเอ็มร้อยบ่ได้ก็กินนมแทนพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดหยังนี่แล้วมื้อนี้เนาะ ก็ซุ่มแซวอยู่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปหาเพิ่นนำกันบัดนี้ โอ้ยสบายดีเด้อสร้างเด้อ โดยลุงเฮิมพี่น้องเอ้ย
เอาอันนี้มาให้เพิ่นแต่ว่าตัวลบมันตัวลบมัน
ลบ พากันเฮ็ดอีสังอยู่นั่น
กินข้าวแล้ว
อาเกิมบ่ จะด้วยบ่ จะด้วยจะด้วยอาเกิมในเวียดเนาะ พี่น้องเอ้ย
สบายดี
โดยโดยสบายดีพ่อสบายดี ได้สังกินข้าว โอ้หลายอย่างอยู่
40 เซน 40 เซน
<laughs> พี่น้องเอ้ย
เจ้าหายแล้ว
เอากินข้าวอิ่มแล้วก็กินน้ำแล้วบัดนี้เนาะ พี่น้องเอ้ย
มันนั่งแมปแล้วก็เลย10
เครื่องลืมสู้กำลัง โธ่
ก็ช่วงว่าไปช่วยจังละทำไมอันไหน60
พี่น้องเอ้ย ใช้ช่างอันนี้บ่ช่าง
เ
เพิ่นได้ช่างโอ
บ่ได้ท่าแล้ว
้ นี่ช่างน้อย
เขาเอิ้นว่าจำเป็น
ช่างกลาง ช่างใหญ่ สามคนบ่
แก้ไข แก้ไข
สอง
ไผชานี่น่ะ
เข้ามาช่วย
มาช่วยกัน
มาซอยพี่น้องมาซอยเครื่องลงมาจากรถ
โดยพี่น้องเอ้ยเป็นได้ หลานน้อยให้บ่คืน
บ่ได้อยู่เหินบ่ได้
แปลกเนาะ
บ่ได้ให้
ไปห้องหมอให้
บ่คันพอปูอุ้มแล้วบ่ให้
โอ้ ให้คือเก่า
บ่พอปูอุ้มแล้วบ่ให้
เจ้าบ่
บ่ผู้นี้หั้นแล้ว
ให้คือเก่า
พอหญ้าพอหญ้า
ให้คือเก่า ไปแตะก่อนนั่นก็ให้
เพราะ
เราอุ้มก็ให้
บ่คันไปห้องหมอให้
ให้
คันพอหญ้าอุ้มบ่ให้
พอผู้หั้นนะ
พ่อปู่พ่อย่า ใช่พ่อปู่ทั้งพ่อย่าบัดนี้เนาะโอ้ยเมื่อยนำเด้
อยู่
อันนั้นได้พออันนะถามเรื่องอันน้ำมาเจาะน้ำบาดาลให้เอื้อยเพิ่นว่าแนวใดเพิ่นมาอยู่บ่
อันนั้นบ่
โดย
เอาไปเอาแล้วเบอร์มันมาจากมันมาจากบ่
โอ้มีอยู่บ่เบอร์เพิ่นน่ะ
นี่แหละ
โทรมึงดูหาโทรถามมึงดูหา
อันนั้นแหละขอให้ มันแหละเบอร์
โอ้อยู่พุ่นบ่
อยู่น้องลาวหั่นนะ
พี่น้องเอ้ยคิดว่าถ้ามาเจาะทันมื้อนี้ยังว่าพี่น้องบื้นบัดสิกลับลงเลยเนาะ
โอ้ขอบใจเลย อันซื้อมาป้อนให้อาหาร
มาป้อนอาหาร
ซื้อมาตอนอาหารแล้วก็
มาป้อนบ่แม่นมาต้อน
<laughs> แล้วก็มี น้ำหวานมี
เด้อนมกินผู้เด็กน้อยกินนั้นบ่ได้ก็กินนม ผู้ใหญ่กินได้ก็กินอันนี้เด้นี่ M150 พี่น้องเอ้ยโดย
ใจแล้วนะ
อิ่มแล้วบ่ข้าว
อิ่มแล้ว
กินแต่เฮิงเติบเลยพี่น้องอิ่มอยู่เนาะ
โดย
มีแต่จักมื้อสิใส่แล้วนี่สร้าง
มื่นละมุงแล้วมือ
ประมาณ2 มื้อซะเนาะมุงเนาะ
สองมื้อโอเคโอเคโอเค
ตั้งติดมาด้านน่ะ
บ่เป็นหยังขอแต่ว่า มันเอาละเอียดเอาความละเอียดดีกว่าช้าก็บ่เป็นหยัง ให้มันละเอียด
บ่ แบบพอแก้ไขนี่คิดว่า กระเทินฮับแล้วของ โครงการเนาะ และเอ็ดแล้วรู้แลๆแล้วพอบ่ยาก ก็
แม่นแม่นแม่น
แบบว่าเสียบทบาท
แม่นแม่น
พอจะเฮ็ด ความจริงก็เป็นความจริง
โดยโดย
นั้น
แต่ว่าได้
4 มื้อซื่อๆ
4 มื้อ ได้การได้การ
รูปห่างซำนี้ วานนี่วันที่14ก็พอพัก
ได้
15ก็พอพัก บ่แม่นนอกแต่ตำนี้ลูกบ่แม่นแต่ลูกมันหลายเวียกหลายงาน
ได้
หนึ่งสอง
ได้กินแม่นมหาเบา
ยังบ่ทันฮอด วันที่เป็นอันนั้น
โดย
จักเป็นอันใดแนวยาแบบ
โดย
เฮาเฮ็ดเฮือนต่อชนชาติต่อชนชาตินี่ซ้ำใดซ้ำหนึ่ง เฮาก็ต้อง เว้านำผู้เจ้าของมันง่ายกว่า
แม่นแม่นแม่น
จ้าละ
ตัวนี้เครื่องแบบว่า
จ้าหยัง
ผู้นี้
ภาษาไหนจ้าเลยเหรอ
อยู่ ทางนี้ ผู้เจ้าของไปอยู่ทางพุ่น
โดย
จักเป็นแนวใดแนวยาให้แม่นบ่
<laughs> เฮ็ดได้
สองมือหันแดดแห้งจนพอหันใจพูด
บ่
โอ้ยว่าหันใจมือนี้มันบ่ได้แล้ว
เออ
มันแดดอีหลี
บ่ไหวแล้วมันร้อนเนาะ
ฮ้อนขนาดอีหลีหรอ จังมัน
โดยโดยพี่น้องเอ้ย
ลูก
มีแต่ว่าเจ้าของก็ นอนห้องหมอเนาะโอ้เจ้าของเฮือนก็นอนอยู่ห้องหมอพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็มีแต่ว่าให้พ่อแล้วเบิ่งนำเด้อ มันสิมีอันน่ะประตูอยู่เดี๋ยวมันจะมีพวกอันปองเยี่ยมมาแหละ เฮาสิซื้อมาใส่
แบบว่า คันลูกสิ ซื้อปองหยอกปองเยี่ยมแม่นบ่ ประตูเข้าประตูออก เราต้องบอกวิธีขานี่เท่านี้เซนเท่านี้เมตร
บ่อันน่ะเฮาสิซื้อมานี่มันเป็นวงกบของเพิ่นเฮ็ดสำเร็จรูปหั่นเด้
โดย
นั่นแหละ ก็อันน่ะ
บอนใดบอน
แม่นเฮ็ดน่าจะเฮ็ดบ่อนหนึงนี่แหละนี่ทางนี้แล้วก็เฮ็ดประตูออกนิ้วนี้
นั่นแหละ
โดยประตูออกปองหนึง แล้วก็ปองเยี่ยมหั่น ปองเยี่ยมหั่นสองบาน นี่เด้ ออกอยู่นี่ แต่ว่าหากเดี๋ยวมื้ออื่นสิซื้อมาให้ดอกเดี๋ยวสิซื้อมาวางไว้ให้เดี๋ยวเจ้าท่านได้อ้อมดอก มีแต่ว่าเจ้าใส่หลังคาก่อน เดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวเฮาสิซื้อมาวางให้แล้วก็เจ้าตั้งใส่รถนะแล้วก็แทกไปเลยบัดนี้
แปลว่า พอแก้ไขสิ คือว่าถามลูกแล้วว่าถามในนี้แม่นบ่ ประตูเข้าออกล่ะเป็นทางนี้บ่
เข้าออกแล้วอยู่ทางนี้ ทางนี้แหละ
ทางนี้ล่ะเป็นปองเยี่ยม
ได้ได้ได้
ทางนี้ล่ะเป็นประตูออก
แม่นแม่น
ประตูเข้า
แม่นตอนนี้ได้เฮ็ดเป็นทางนอกนั่งลิ้น
แบบ
นั่งดินเย็น
นิ่ง ลิ้นแบบ
นอนเว้น
โอกาสเนาะ
โอกาสแม่นแม่นคือเจ้ามานี่แหละเจ้ามานั่งชุ่มเชียนี่นั่งอยู่นอกนี้ เฮ็ดเป็นทางในไปนอนนะ
ทางใน
กันมานี่
โรงจักรโรงงานแม่นพักนี้เนาะ
แม่นหกจักรผลิตอยู่พันนี้ ผลิตลูก
ผลิตคน
ผลิตคนผลิตคน
บ่แม่นผลิตจักรได้นี่
โดยโดยโดย อันนี้หม่องโรงงานผลิตนี่
เป็นผ้าเป็นแม่ยางอยู่นี่หมดเนาะ
แม่นแม่นผ้าห่มผ้าแพรมันอยู่นี่
เอาอย่าบาปบุญคุณโทษได้ลูก
โดยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะ
พ่อนี่ครับ
เว้านัวหัวม่วนกันพี่น้องเอ้ย นี่หยังกันน่ะผู้ทั้งลุ่มผู้พากันเฮ็ดดิชังกันน่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย หักแล้ว โอ้ มันหนักโพดพี่น้องเอ้ยย่อกระถางขึ้นรถเนาะ
ไปให้กันตัวนี้
<laughs>
อ้าวลูกสิบ่าวแบบว่า
โดย
ลิ้นน้ำพ่อเนี่ยบ้านเนี่ยลิ้นได้ก็ต้องได้ลิ้น
โดยโดยบ่เป็นหยังเว้านัวหัวม่วนกัน เนาะ
คือพ่อนี่เด้อ สีมือสิชื่อได้ตั้งซำนี้แล้วล่ะบ่แม่นว่าพ่อเฮ็ดขี้ลูก
โดยโดยโดย
น้อยนักจัง ไปนำพ่อได้บ่แม่นพ่อบ่อยากเว้ามื้อนั้นบ่อยากขี้โม้อะนะ
โดย โด ยโดยโดย
แบบว่าพอเฮ็ดหยังมันหยังก็คือกัน แบบว่า พอเฮ็ดโอ้ยซำนี้ซำนั้นได้แต่พอคิดยังบ่ได้แล้วตัวนั้นนั่นพอได้จังได้กลับอันนั้นพอจังบ่อยากเฮ็ด
โดยโดย
เฮ็ดให้มันแล้วเกียงสะอาดแล้วมันแล้วล่ะแล้วไป
โดย
นั่นไหนพอเฮ็ดได้
ถือว่างานละเอียดงานละเอียดอยู่ คักคักคัก
ตั้งจนเที่ยง
ได้การได้การ
ติดตะยอกตะโยนพอติดตะยอกตะโยข้างหน้าได้บ่แม่นธรรมดา
โดยโดย
แบบว่าลูกก็ว่าใช้ เฮ็ดงานซำใดซำหนึ่งแม่นบ่
โดยโดย
แต่คือว่าแป้นปูนี่ซำใดซำหนึ่งมันบ่เที่ยงกันพอเชิงได้ปรับซำใดซำหนึ่งด่อกบ่แม่นดอกลอยเพียงแต่
แม นแม่น
50% ซื่อๆ
โดยโดย
เท่านั้นแหละ พอแก้ไข
พี่น้องไอ้ลูกเพิ่นก็บ่ได้ให้เด้ลูกน้องงามเนาะ
โอ้บ่ให้
จ๊ะเอ๋ลูกหละเอ้ยคือบ่ใส่เสื้อให้เพิ่นแน่
เอาเชือกอะเอาไปอยากปูไปนุ่งอะไรนะ
มันเป็นหยังน่ะ
มันฮ้อน
บ่เฮา
มันร้อน
ฮ้อน
โอ้ยใส่ให้แล้วใส่ตัว
มันฮ้อนโพด
ใส่นี่สิพ่อแล้ว
บางๆแล้วก็ซื้อมาให้หลายชุดอยู่ จ๊ะเอ๋ล่ะ จ๊ะเอ๋ใช่แม่พ่อเจ้าเด้ อยู่พี่เพิ่นบ่ให้เนาะโอ้
บ่ให้แล้ว
บ่ให้เอ้ยพอยาอุ้มบ่แม่นง่าย
ยพี่น้องเอ้ย พ่อปู่
พ่อปู่
เรียนกันตลอด
ของแท้
คอย เป็นไงของแท้บ่
<laughs>
พี่น้องเอ้ย โอ้ยทางนี้เบิ่งหลาน เบิ่งหลานกับลูกเนาะลูกก็ยังน้อยๆหนึงพี่น้องเอ้ยเราก็ได้ ทั้งลูกทั้งหลานซ้ำกันเลย ฉะนั้นก็
แบบ
น้อง ชาย
ให้
กับลูก
ຮັບຈ້າງ ຊົນນະບົດ ນີ້ມັນຕ່າງກັນ
ไปเฝ้า อืม
ຮັບຈ້າງຜູ້ ບໍລິສັດຮັບຊ່ວຍຜູ້ອົງການນີ້ມັນຕ່າງກັນເດ້ຕາດອງເລີຍ
อืมจะรองบ่นี่
ເຮົາ ຕ້ອງເຮັດ ຄວາມຈິງ ໄດ້
โอ้
ປະມານ2ມື້ເຮົາເຮັດ2ມື້
อืม
ປະມານ3ມື້ເຮັດ3ມື້ປະມານ4ມື້ເຮັດ4ມື້ ບໍ່ແມ່ນໂລໂລເລເລບໍ່ແມ່ນນະ ຄວາມຈິງໄດໂຕນີ້ໄດຄືເຮົາກັບເຈົ້າຍິນກ່ອນໄດ້ອັນນັ້ນ ຄວາມອົງການນີ້ມັນບໍ່ໄດ້ຕາດອງເອີຍເຮົາເຄີຍຜ່ານຢູ່ແລ້ວໄລຍະຜ່ານມາຫັ້ນນະ ໄດ້ຊ່ຳໄດ້ຊ່ຳໜຶ່ງຊ່ຳ ນີ້ແລ້ວ
อื ม
ແມ່ນບໍ່ເປັນ ອັນນັ້ນ
โดย เนี่ยต้องมีตัวนี้แก้น้ำนี่เนาะ
ລູກເອີຍ ອັນ ນີ້ມັນແກ້ສຸ ຂະພາບ
อ่า โอ้แก้สุขภาพบ่ดี
ໂຮງຈັກ ໂຮງງານທາງໃນຫັ້ນມາເອົາຕົວນີ້ມາແກ້
โดย อันยังอันนี้พ่อ
ເອົ າ ເພິ່ງຫັ້ນເດ້
คือหยังอันแช่นี่ ฮะ
ເພິ່ງ
ผึ้งโอ
หมดเลย
ຫ້ອง้ ມັນເດ້ຕົວນີ້ຫ້ອງ ລູກມັນເດ້
อ่า ลูกผึ้ง ดียังนี่ชูกำลังบ่
ໂອ້ สู้แบบห่างกายเฮานี้มันเจ็บปวด
เออ <laughs> บ่
ปวดเส้นปวดเอ็นนี่นะ
เศร้าบ่นี่กินนี่เศร้าบ่
บ่ได้เช้ากับใครหน่อยหนึง
โอ้
พอแก้ไข
พอแก้ไขโอ้
บ่แม่นว่าเศร้าหมดเลยล่ะบ่แม่น
อืมพอ
พอแก้ไข
มีแต่แนวแต่แก้ไขนะแถวนี้เนาะ
มีแต่แก้ไข
โอ
แก้ไขก็
้
เช้าจอกแลงจอกบ่แม่นบ่ ชีตุกนี่บ่แม่นมาหมด
อืม
<laughs> แก้ไข
โอ้นึกว่าแก้เบิดนี่บ่แม่นเนาะ
มันบ่แม่น
อ๋อทีละเป๊กทีละเป๊ก โอ
เป็นอันนั้นพอดี้นอนหลับ ฝันดีล่ะแล้ว
อ่าพอดีนอนรับฝันดี
เป็นนั่นแน่ลูก
โอเคโอเคได้การได้การพี่น้องได้บ่ถ้ามื้อใดบ่ได้กินนี่ก็ได้บ่
ได้คือกัน
ได้คือกัน อ่า
แต่วัน สุขภาพเฮามัน บ่ได้แข็งแรง
สิเมื่อยๆ
สีพืดๆหั่นนะ
<laughs> สิฟืดๆมันนี่ น้ำมันหล่อลื่นนี่เนาะ
หล่อเลี้ยงหั่นแหละ
อ๋อหล่อเลี้ยงหล่อลื่นอ๋อ
หล่อลื่นนั่นแหละ
คำว่าแล้วก็น้ำมันลีนเนาะนี่เนาะ
น้ำมันลีนนั่นแหละน้ำมันลีนของคนนั่นแหละ
เออลีนคน มันลีนรถ
บ่แม่นว่า
โอ
น้ำมันลีนอร่อยอัน้มันบ่แม่น
น้ำมันเครื่องแล้วพี่น้องเอ้ย
อันนี้แบบว่า
อ้าว
เช้าจอกแลงจอกแต่มันหล่อเลี้ยงใน
โดยโดย
ร่างกายเฮา
ตัวนี้ได้ซะตัวนี้ก็คึกอยู่ได้ตัวนี้ก็ได้
ตัวนี้ว่าบ่ได้เฮาบ่ได้ผลิตเอามา
บ่ อืม
เครื่องโรงจักรโรงงาน
โดย
คันเขาใส่ว่า ยาเบื่อก็เขาว่าเขียนว่าล่ะ ตัวดีกินแซ่บเฮาก็ต้องกินต้องบ่จักว่ายาเบื่อ
อืม โดย
คันว่ายาพิษบ่จักว่ายาพิษ ของโรงงานต้องกิน คันปิ้นน่ะปิ้นก่อนตายละตายก่อนจังฮู้
โดย
โดยนั้น
อืม
แต่ตัวนี้นี่พอเฮ็ดได้ ພໍຮູ້ ພໍເວົ້າໄດ້ ໂຕນີ້ພໍເວົ້າບໍ່ໄດ້.
ອັນນີ້ເຈົ້າຜະລິດເອງໂຕນີ້. ອໍ ແຕ່ງເອງ ປຸງແຕ່ງເອງ.
ປຸງແຕ່ງເອງ ຫາກໄມ້ເອງ.
ຫາກໄມ້ເອງ.
ຫາເອງ.
ຫາເອງ ຫາເອງກໍໄດ້.
ເຮັດແປ້ງກໍເຮັດເອງ.
ເຮັດແປ້ງເຮັດຫຍັງປະສົມຫັ້ນນະ ຮາກໄມ້ມາປະສົມ.
ເຮັດເອງພ້ອມ ເປັນພ້ອມ.
ແຕ່ໂຕນີ້ນີ້ ເຫັນແຕ່ໂຕນີ້.
ໂດຍ.
ຕອນເຂົາຜະລິດພໍ່ບໍ່ໄດ້.
ໂດຍ. ກໍບໍ່ເຫັນແລ້ວ ຢູ່ປະເທດໄທພຸ້ນ.
ແຕ່ພໍເຂົາວ່າ ໂອ້ ຂອງດີພໍກິນ.
ໂດຍ.
ຄັນເຂົາໃຊ້ນ້ຳກົດກໍພໍກິນເດ້.
ໂອ້ຍ ບໍ່ໃຊ່ດອກ.
ຂອງດີ.
ແຕ່ໃສ່ນ້ຳກົດບໍ່ມາຮອດພີ້ດອກ. ເພິ່ນສັ່ງປິດໂຮງງານໄປແລ້ວ. ໃສ່ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້.
ພໍຄິດໃນນີ້.
ໂດຍ.
ຄົນລາວເຮົາກໍຕ້ອງມີຄົນບັນຊາເນາະ ກວດ
ໂດຍ ໂດຍ ກວດກາບໍ່ໄດ້ ຕ້ອງມີແນວທີ່
ໂຕດີ
ໂຕບໍ່ດີນີ້ແມ່ນບໍ່ຜ່ານ.
ແບບວ່າ
ສັ່ງໂຮງງານປິດໂລດ.
ບໍລິສັດ M100 ບໍ່ໄດ້ຜ່ານ ຄົນລາວເຮົາວ່າ ໂອ້ ຜ່ານແລ້ວ ເຮົາຕ້ອງກິນ ເຮົາຕ້ອງຕາຍກໍຕາຍ ໃຫ້ລູກຫຼານເຮົາສືບຕໍ່ໃໝ່. ແຕ່ຄົນລາວເຮົາແຫຼະເສຍບົດບາດ ແມ່ນບໍ່? ເຮົາຄິດອັນນັ້ນ. ແຕ່ນີ້ນີ້ ພໍ່ບໍ່ມີຈັກກວດ.
ແລ້ວກວດ
ບໍ່ຜ່ານ ເຮົາບໍ່
ເຮົານີ້ແຫຼະກວດເອົາເອງແຫຼະ ເຮົາກວດມາແລ້ວ ເຮົາເບິດຫຼາຍຂວດແລ້ວ.
ຜູ້ວິຊາການນັ້ນແຫຼະ
ໂດຍ ແມ່ນໆ
ເຮົາຄິດອັນນັ້ນ. ຈັກດີບໍ່ດີເຮົາບໍ່ຈັກ ເຮົາມາຮອດເຮົາແລ້ວ ເຮົາຕ້ອງກິນ.
ກິນໂລດ ກິນໂລດ ບໍ່ມີບັນຫາໂຕນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ໂດຍ ເພາະວ່າ
ກິນ
ກິນໂລດ. ໂດຍ.
ຕະດອງງອກຕໍ່ງອກ
ຕະດອງບໍ່?
ນົກລາງຕໍ່ນົກລາງ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ຊົນແກ້ວລອງເບິ່ງດູ ຊົນດູ.
ໂອເຄ.
ພຸ້ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ ຄັກຂະໜາດເລີຍ. ໂອ້ ປາດໂທ້ ເປັນຈັ່ງໃດພໍ່?
ໂອ້ຍ ອາລົມດີ
ອາລົມດີ.
ນັ້ນນີ້ແຫຼະ ພໍ່ແຕ່ເກີດເປັນຄົນ ຢູ່ດົງຢູ່ປ່າ ພໍ່ບໍ່ໄດ້ພໍ້ແບບນີ້.
ໂອ້ ເວົ້າ M100 ນີ້ໄດ໋ ເຈົ້າກໍໄດ້.
ແມ່ນ.
ໂອ້ຍເນາະ.
ພໍ່ນີ້ ຄວາມທຸກນີ້ພໍ່ຜ່ານແລ້ວ ຫຼາຍແນວນະ ແຕ່ຄວາມສະດວກສະບາຍພໍ່ຍັງ
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ
ບໍ່ຮູ້ຈັກ.
ແຕ່ວ່າຄວາມລຳບາກນີ້ຜ່ານມາເບິດແລ້ວ ແບບໃດ
ຜ່ານມາແລ້ວ
ແບບໃດນີ້ຮູ້ເບິດ
ຮູ້ໝົດ ໄມ້ຫຍັງກໍເລື່ອຍໝົດແລ້ວ ເລື່ອຍກໍເລື່ອຍມືໄດ້.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ແຕ່ກີ້ເລື່ອຍມືໄດ້.
ແບກອີກ ລົງມາແຕ່ພູ
ແຮງ ໂອ້ ອັນນັ້ນບໍ່ເວົ້າອີກ ແບກມາແຕ່ພູພຸ້ນ ເອົ້າ ຈະແປະເບິ່ງພູຫັ້ນ.
ໂດຍ ຍ່າງຂຶ້ນແຕ່ໂຕກໍຍັງເມື່ອຍເລີຍເນາະ.
ໂອ້ຍ
ແບກໄມ້ພ້ອມ.
ແບກ
ມື້ຄົນເຮົານີ້ 20 ມື້ແຮງ ໝົດ 20 ມື້ ໝົດກັບອາຍຸການ
ເບິດເລີຍ.
ໝົດເລີຍ.
ໂອ້
ແຕ່ເມັດລະໜ່ວຍໜຶ່ງຈັກສະຕິງ.
ໂດຍ.
สามแผ่นแป้นปู6 เมตร
โดย
พอดึงมาแม่นได้ว่าแบกมัดมาแม่นดึงครึ่งหนึงหั่นนะครึ่งหนึงหั่น ยู่เอานะนี่หั่นนะ
โดย
บัดลายลายลาย ช่องลายช่องหนึ่งลายหนึ่งละจักก็บ่แบกบ่ได้
<laughs>
เมื่อก็ตัวเองเลยฮ้อดเช้ามือหันเมื่อก็ตัวเองเลยมันยังไม่ได้มันมัดอายุการเอาแหละ
เอ ย โดยโดย มันเฮ็ดหลายก็เบิดกำลังเนาะ
มัดกำลัง
โอเคโอเค
คือรถอะมัดไอ้ลังนั่นแหละ
เบิดอีลังล่ะเบิดแฮงมันล่ะ โอเคโอเคไปซะพ่อเดี๋ยว
อ่ะเออเด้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 อ
ให้พ่อนั่งกินแซ่บๆซะเด้อบัดนี้เด้อบ่กวนเวลาได้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้นี่แม่นบ่ได้ขึ้นบ่มื้อนี้มื้ออื่นบ่
โอ้ยมือหนูมือเนี่ยมันสิยอมแล้ว
มื้ออื่นเนาะมื้อ โอเคโอเคโอเค
เท่าไร 3 โมงแล้วบ่
เดี๋ยวมื้ออื่นจึงกลับมาพี่น้องเอ้ย4 โมงปลายแล้ว
นะ
4 โมงปลายแล้ว
ฮะ
ค่ำแล้วค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย บ่แลงจังมื้ออื่นจังว่ากัน เดี๋ยวมื้ออื่นสิมาอีกรอบอยู่เดี๋ยวสิมาใหม่ อยากกินหยังมื้ออื่นนี่สิซื้อมาฝาก
โอ้ยว่าบ่ได้
บ่ได้บ่
เออว่าบ่ได้คันลูก คิดเห็นเป็นหูตัวใดก็เอาตัวนั้น เออพอ
สำหรับอาหารที่แซ่บๆสุดเจ้าจะกินมีหยังคือหยัง
โอ้ยว่าบ่ได้อะแล้ว
บ่ได้บ่
จักบ่เคยกินอาหารแซ่บมันบ่ได้สุดเรื่องอาหารนี่
บ่เคยกินอาหารแซ่บ
เออ
ลาบซีนนี่แซ่บบ่
ก็เว้าบ่ได้คือกัน
บ่ได้อีกอ้าวเนี่ยสิเจ้าสมมุติว่าเจ้ากินแล้วโอ้อันนี้คือแซ่บหั่นนะ
เออ โอ้ยว่าบ่ได้บ่
บ่ได้ มีหยังมาก็กินเบิดเนาะ
มีน้ำมองน้ำไม้ก็กินคือกัน
โอเคโอเค
เรื่องต้องการนัดตัวนี้ตัวนั้นพอบ่
ได้ได้ได้
พอแก้ไขบ่เว้าได้
โดย โอเคชนะเดี๋ยวมื้อนี้ซื้อนักกินมาฝากเด้อขอบใจหลายๆเพราะโดย โอ้ยพี่น้องเอ้ย ไปบัดนี้ เรียบร้อยมื้อเจอกันไหมพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นเดี๋ยวขึ้นมุ้งแล้วมื้อนี่แต่มื้อนี้คักอยู่ได้ขมุ้งก็มันบ่แดดเนาะ
โอ้คักเลยแต่มัน
โอ้บ่ฮ้อนมันบ่ฮ้อน มันมา
ขาตัวนี้ยังบ่ทันได้มา
โดยมาช้าโพดเนาะ
เออ โอ้มันบ่ว่าแต่หลายเวียกหลายงาน
โดย พี่น้องเอ้ย
คือนั้น มื้อวานมื้อซืนนี่
โอเคพี่น้องเอ้ยโดยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้อากาศดีหน่อยเนาะ
โดย มื้อวานมื้อซืนนี่อู้ย
พี่น้องเอ้ย บ่
เฮ็ดเวียกมีแต่อดเอาอันแหล้ว
โอ้มันฮ้อนเนาะ
มันฮ้อนโพด แต่ว่า
แม่นแม่น
องศาของมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมันโดนฝนบ่ได้ตกเห็น อันนั้น
แม่นแม่นแม่นพี่น้องเอ้ย โอ้เฮ็ดได้ซะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อดทนหน่อยเนาะขอบใจหลายๆเด้อมาเฮ็ดเฮือนงามๆให้
โดย
ทางน้องงามเพิ่นอันนี้ก็ลูกชายสร้างพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าสุดยอดฝีมือก็สุดยอด
ว่าแล้ว ส่ำนี้แหละ แบบว่ากว่านี้ก็ ข้อยก็ยอมเฮ็ดบ่ได้
โอ้ได้ช่ำนี้ก็ถือว่าผ่านแล้วโอเคโอเค พี่น้องเอ้ยถือว่าได้เรื่องได้เรื่อง
ส่ำนี้แหละ เฮ็ดแบบนี้
โอ้ยได้การแล้วนี่ก็ถือว่า สุดยอดมีแต่สังกะสีมาค่ำหน่อยนึงมื้อนี้มีแต่บืนเนาะเริ่มเฮ็ดเนาะ
โดยมื้ออื่นนี่เริ่ม
เจ้าเจ้าเจ้าขอบใจหลายๆ
มื้อนี้ลำได้เบิ่งมันกระเทินแล้วเห็น
โดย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  พี่น้องเอ้ย ไปสนะข่อยกลับป้าก็เด้อมันค่ำแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
โดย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 ขอบใจ
ขอบใจหลายๆสร้างโดยมื้ออื่น สิ มาเยี่ยมใหม่พี่น้องเอ้ย
โดย
ซื้อแนวกินแนวอยากมาฝากมาต้อนเนาะ
โดยโดย
เจ้าเจ้าขอบใจหลายๆเด้อสร้างเด้อ ไปพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็สิขอตัวเดินทาง พุ่นแหละหวนกลับลงไปหาน้องงำต่อ ลงไปเบิ่งอากงอาการแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เอาสังกะโศกสังกะสีมาแล้วก็ มาอัปเดตเบิ่งสร้างๆเนาะคุยกันเรียบร้อยแล้วประมาณอีก 2-3 มื้อแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมื้ออื่นสิขับเข้ามาใหม่ ซื้อแนวกินแนวอยากมาฝากมาต้อนเพิ่นนะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิมาสานต่อเรื่อง อัน เจาะน้ำบาดาลของทางเฮือนเอ้ยน้องหัวหยองเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะมื้อนี้ก็ฝนตกพี่น้องเอ้ยโอ้ บรรยากาศมืดค่ามืดฝนป๊าโตมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยครึมๆอยู่ได้มื้อนี้ก็เนาะ ฟ้าวไปฟ้าวกลับพี่น้องเอ้ยนอนก็บ่เต็มอิ่มเพราะว่า หลายอย่างหลายแนวพี่น้องเอ้ยเนาะมันก็ เรื่อง จักหยังจักยาพี่น้องเอ้ยเฮาก็โอ้โต ถือว่า ถ้าเฮ็ดเฮือนเพิ่นแล้วนี่ก็น้องหงอกน้องงำถือว่ากลับมาปกตินี่ก็โอเคอยู่พี่น้องเอ้ยประตุงมาตุ้ยอยู่เนาะจะไปหาน้องเลียอีกมีผู้ใหญ่ฝากเงินมา อยากซอยเราพี่น้องเอ้ย ให้ซื้อไม้ซื้อตอกแล้วก็ ซื้ออุปกรณ์ไว้เฮ็ดเฮือนให้เรานั่นแหละแต่ท่านได้ไปฮอดจักเทื่อพี่น้องอยู่เมืองนองตอนนี้ยังอยู่เมืองเซโปนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็พูดแหละน่าจะบ่อื่นถ้าบ่ทันมื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ยติดตามเบิ่งติดตามชมนำกันเนาะก็เป็นตาสงสารอีกครอบครัวหนึงน้องเลียก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วมาใหม่ก็คือน้องน้ำพี่น้องเอ้ยน้องน้ำก็ จักสิว่าแนวใดพี่น้องเอ้ยป่วยเป็นอิหยังน่าจะเป็น บ่เตียงคิดว่าน่าจะ มะเร็งลำไส้แล้วบ่จักขอโทษขออภัยนำพี่น้องเอ้ยถ้าบ่แม่นก็ได้เนาะจ่อยแฮงแล้วก็โอ้แบบว่าทรุดโทรมแฮงเลยพี่น้องเอ้ย จักสิว่าแนวใดเนาะ ก็ให้กำลังใจเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางอันครอบครัวเราก็บ่มีพี่น้องเอ้ยครอบครัวน้องนำหั้นก็ได้ ทุกข์ยากปากหมองคือกันเดี๋ยวมีโอกาสว่างๆเดี๋ยวบ่เตียงก็สิ นำไปเบิ่งฮอดบ้านฮอดเรือนเพิ่นพู้นแหละว่าเป็นจั่งใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ ยังบ่ฮู้อยู่ว่าเรือนบ้านช่องเพิ่นอยู่ไสพี่น้องเอ้ยเพิ่นบอกอยู่แต่บ่เคยไปเนาะมันก็บ่แม่นถิ่นบ้านเฮานะพี่น้องเอ้ย เฮาสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยต้องขอขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยขอขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ที่อยู่ต่างประเทศและอยู่ฝั่งไทยอยู่ไสก็แล้วแต่ที่ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยทางครอบครัวของน้องงำก็ขอให้ ทุกท่านจงอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อเนาะ เจ้าให้มาส่ำใดก็ขอให้ไหลกลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าสาธุนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่น ก็ขอให้ได้เงินแสนแบนมือมาก็ขอให้ได้แก้วมานิโสโทษให้อย่าให้มาพานมารให้อย่าให้มาเบียด และขี้เดียดจังไรก็อย่าให้มาใกล้เจ้าเด้อบ่ว่าสิธุรกิจการงานหยังก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ตลอดปีและตลอดไปปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการด้วยเถิดสาธุเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยสำบายดีพี่น้องเบิดสุขุทุกคนบ๊ายบายพี่น้อง